สวัสดีครับ อันนี้นะครับก็กำลังรื้อของอยู่นะครับกำลังจัดของอยู่นี่เต็มไปหมดเลยเนี่ย นะฮะ เยอะแยะไปหมดเนี่ย อ่ะ โอเคไม่อยากอวดอะไรมากมายว่ากำลัง จัดของอยู่ว่าทำของ แบบยังไงวะคือภาคคอสเนี่ยคือมันไม่มีที่วางไม่มีช่องใส่ก็เลยเก็บยัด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 จนแม่งแบบว่า เฮ้ยแบบโอ้โหแม่งเก็บอะไรแล้วบ้างวะแล้วก็มีทั้งซ้ำทั้งอะไรแล้วก็ขาดอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับ ก็เลยเริ่มมาไล่เรียงแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองไล่เช็คดูนะครับว่าขาดอะไรนะครับแล้วก็ยังไม่ได้รีวิวตัวอะไรเดี๋ยวจะมารีวิวกันนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยคลิปนี้ครับ จะเอามาให้ดูก่อนนะครับสำหรับงานครอสนะครับอันนี้จะเป็นตัวงูนะฮะอันนี้ให้ดูของตัวงู นะครับตัวงูงานแท้กับงานก๊อปนะครับวิธีสังเกตงานแท้ง่ายๆหลักๆแรกๆนะครับให้ดูพยายามดูตรงบาร์โค้ดนะครับ งานแท้เนี่ยสีจะมาแบบนี้เลยนะครับ ตรงหัวก็จะแบบนี้นะครับสีเขาจะไม่เข้มอ่ะสีเขาจะแบบว่า กลางๆออกแนวจืดๆหน่อยนะฮะแต่ว่าจะจะไม่เบลอจะชัดเจนเห็นไหมครับแต่ว่าพอเป็นงานงานก๊อปเนี่ยงานก๊อปของเขาเนี่ยมันจะมาแบบเป็นโทนสีเข้มๆเลยอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ เออแล้วก็เหมือนตรง ใต้เลขจะเป็นเส้นปะด้วยแต่ว่าของแท้เนี่ย มันจะเป็นเหมือนเส้นเดียวไปเลยครับ เดี๋ยวก่อนซูมก่อนปั๊บอ่ะ เห็นไหม มันจะเป็นเหมือนเป็นเส้นขีดขีดเป็นเส้นเดียวกันเลยอ่ะมันจะไม่ปะแบบ ปะแบบเป็นฟอนต์อ่ะ เห็นปะ อ่ะแต่ของ งานก๊อปอ่ะคือมันจะเป็นปะแบบนี้เลยเห็นไหมฮะ นี่จุดสังเกตง่ายๆแล้วถ้าในกรณีที่บาร์โค้ดมันหายอ่ะบาร์โค้ดมันไม่ได้แปะทั้งแท้ทั้งก๊อปเลยอ่ะ ทำไงซึ่งมันเป็นไปได้ยากนะจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากว่ามันจะชำรุดอ่ะเออเพราะว่ามันไม่ต้องแปะเลยเว้ยคือมันแปะมาอยู่แล้วกับตัวตัวมันอ่ะเออไม่ไม่ต้องแปะเองมันแปะมาให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็วิธีสังเกตนะครับดูง่ายๆครับเนื้อพลาสติกนะฮะ ของแท้เนี่ยคือมันจะดูมีราคากว่านะ ดูมีราคากว่าแน่นอนนะครับ อย่างตัวงูนี่ก็จะแบบวิงวิงงี้เลยนะฮะจะเป็นแบบความแบบเขียวแบบเขียวแบบมันเลี่ยมๆนะฮะ มันจะเป็นเขียวแบบมันเลี่ยมๆแต่ว่าถ้างานก๊อปจะแบบแบบเขียวขันพลาสติกเลยแบบกะละมังถังอะไรอย่างนี้เลยนะฮะ มันจะมองง่ายๆนะครับแล้วก็คอเนี่ย ของไอ้ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น มาแบบนี้เลย นะครับ หรือเปล่าวะ คอแม่งก็เปลี่ยนกันได้ใช่ไหม เออ จะบอกว่างานก๊อปแม่งก็ทำคอเนียนอยู่ ไม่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 เราไม่มองคอดีกว่า ดูที่เนื้อตัวเนื้อมันเลยดีกว่านะ ตัวเนื้อมันเป็นแบบนี้นะฮะ ดูเนื้องานง่ายๆครับ หมุดมันก็สลับกันได้นะครับ เราจะไม่เอาจุดสังเกตที่มันสามารถสลับได้มา มา มาเป็นจุดสังเกตนะครับ เอ่อ ที่สำคัญคืองูตัวก๊อปที่ผมมาเป็นตัวอย่างเนี่ย มันไม่ได้หักเลยนะ แม่งไม่มีเขี้ยวมา <laughs> แต่ตรงเนี้ย มันมองยาก เอาเป็นว่าจับหลักง่ายๆ คือดูเนื้อพลาสติกนะครับ ตรงกล่องของแท้จะต้องสีตรงกล่องนะครับ แล้วก็ดูใน YouTube หรือว่าดูใน Google คุณเสิร์ชไปเถอะนะครับ สีต้องตรงตามภาพแบบนั้นเท่านั้นนะครับ ที่เป็นงานแท้นะครับ ถ้าสีเพี้ยนไปจากนั้นคืองานก๊อปทันทีนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ โอเค ฝากไว้ถ้าใครกำลังสงสัยว่าอันไหนงานแท้งานก๊อปนะครับ ดูที่เนื้อสีพลาสติกเป็นหลักนะครับสำหรับภาคคอสนะครับ ภาพจะตรงปกทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นะครับ เจ้าหมีนะครับ นี่คืองานแท้นะครับ ก็จะสีแบบนี้ตรงปกนะครับ เทาก็จะไม่เทาแบบ เทาเหมือนก๊อปอ่ะ คือมันจะเทาแบบเทาตรงปก อ่ะ นะครับ เห็นไหม อ่ะ สิงโตก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะออกมาแบบวิ้งวิ้งอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสิงโตที่เป็นงานก๊อป ในคลิปนี้แหละ เอาให้มันชัดเจนไปเลยนะครับ ตะกี้งานแท้คุณเห็นไปแล้วนะ อ่ะ นี่คืองานก๊อปชัดเจนไหม ชัดเจนนะครับ มาแบบนี้เลย เนี่ยคืองานก๊อปนะครับ อันนี้คืองานแท้ครับ ชัด ชัดมาก เห็นไหมครับ งานแท้ งาน งานแท้ส่วนมากเนี่ยจะมีบาร์โค้ด เห็นไหมฮะ อันนี้ต่อเป็นมือสอง ใครไม่ คือเจ้าของเก่าเนี่ยเขาแทบไม่ได้แปะอะไรมาเลยนะฮะ แต่ก็ยังมีบาร์โค้ดที่มันแปะมาอยู่กับตัวสภาพดี เห็นไหมครับ ส่วนใหญ่งานแท้จะต้องมีบาร์โค้ดแน่นอนนะฮะ แล้วก็สีจะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ จะเป็นสีแบบจืดๆแต่ชัดเจนนะครับ บาร์โค้ดเหมือนกันแถบใต้ ตัวอักษรจะไม่ใช่รอยปะแบบเป็นฟอนต์นะครับ จะเป็นขีดๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นงานก๊อปเนี่ยตัวนี้ ไม่มีบาร์โค้ดมานะครับ เราก็สังเกตไม่ได้นะครับ แต่ให้ดูไว้นะครับ สติกเกอร์ก็สังเกตไม่ได้เพราะว่าบางทีมันไม่แปะมานะครับ อันนี้คืองานก๊อปอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ต้องไปสงสัยอะไรใครทั้งนั้นนะครับ ดูไว้นะครับ งานก๊อปกับงานแท้จะต่างกัน นะครับ งานแท้ สีจะตรงปกนะครับ แล้วก็จะมีความพิเศษมากกว่าพลาสติกทั่วไป เราจะรู้สึกได้นะครับ ถ้าเราไม่หลอกตัวเองนะครับ เออ แล้วฝากไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเราเจองานแปลกๆแบบนี้นะครับ บอกให้เลยว่าปราบเซียนมากๆนะครับ ถ้าคุณเจองาน Hasbro นะครับ คุณจะสับสนทันทีว่ามันเป็นงานก๊อปหรืองานแท้วะ ซึ่งงาน Hasbro ผมบอกเลยว่าเนื้อพลาสติกชอบทำคล้ายๆงานก๊อปมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราได้สัมผัสเองเราจะรู้ได้ว่ามันแตกต่างนะครับ เพราะว่าเนื้อพลาสติกเขาเป็นเกรดที่ดีกว่างานก๊อป คนละขั้นเลยนะครับ มีความแข็งแรงนะครับ เรารู้สึกได้นะฮะ แล้วก็ มันดูแล้วมันรู้อะครับ ง่ายๆนะ งาน Hasbro เนี่ยจะเป็นงานของทางฝั่งอเมริกานะครับ จะเป็นของ ต่างประเทศทางอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย กูจะพูดวนทำไมเนี่ย คือเขาจะใช้เป็น คิว อาร์ code นะครับ งานนี้นะครับของ Hasbro ส่วนใหญ่จะเป็น คิว อาร์ code จะไม่มี bar code นะครับ แล้วก็น็อตเป็นน็อตสี่เหลี่ยมนะครับ ทุกตัวที่เป็น Hasbro เป็นน็อตสี่เหลี่ยมทุกตัวไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นงานก๊อปจะไม่มีก๊อปของ Hasbro โดยเด็ดขาดนะครับ Hasbro จะไม่มีงานก๊อปนะครับ ถ้าก๊อปเขาจะไปก๊อปของ Takara และมันมีวิธีสังเกตสำหรับใครคัน คันกดข้างหลังนะครับ คันกดข้างหลัง ป๊าบซูมสิวะ จะมีเขียน Hasbro Tomy เห็นไหม Made in China หรือ Made in อะไรก็แล้วแต่มันให้มันมีนะครับ Hasbro Tomy มันจะเขียนอยู่ข้างหลังนะครับ แต่สำหรับรุ่น Emblem Charge อันนี้ผมยังไม่เคยสัมผัส ก็เลยยังไม่ขอบอกนะครับ แต่สำหรับเรื่องแรกนะครับ คันกดข้างหลังก็จะมีเขียนระบุที่อยู่ไว้ชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดว่าโดนเปลี่ยนคอ โดนเปลี่ยนคันกดไปนะครับ ดูเนื้อตัวพลาสติกเนี่ย ถ้าดูด้วยภาพมันจะสังเกตยากมาก ต้องสัมผัสเองกับมือถึงจะรู้นะครับ ว่ามันแตกต่างนะฮะ แล้วก็สติกเกอร์จะไม่เหมือนชาวบ้านเขาดูได้ มันจะเหมือนงานก๊อปเพราะตรงนี้ แต่มันจะไม่เหมือนทั้งงานก๊อปและก็งานญี่ปุ่น โดยส่วนมากสติกเกอร์เขาจะไม่เหมือนทั้งงานก๊อปและงานญี่ปุ่น เพราะงานก๊อป จะชอบก๊อปของ Takara นะครับ จะไม่ก๊อปของ Hasbro หรือถ้ามีก็มีน้อยมาก คือผมแทบไม่เจอเลยนะครับ แต่ถ้าเจอเนี่ย ให้คุณดูที่เนื้อพลาสติก ถ้าคุณได้สัมผัสกับมือ แต่ถ้าคุณจะซื้อออนไลน์ แนะนำว่าให้เลี่ยงนะครับ เพราะมันจะสังเกตยากมาก แต่ถ้าเป็นตัวตัวอย่างเงี้ย ให้ดูที่น็อตเป็นสี่เหลี่ยม เอ้ย สี่แฉกนะครับ แท้แน่นอน Hasbro นะครับ จำไว้นะครับ ดูง่ายๆนะครับ Hasbro นี่ดูง่ายสุดแล้วฮะ ถ้าเป็นตัวปกตินะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Takara นะครับ Takara Tomy จะสังเกตยาก ให้สังเกตที่สีเนื้อพลาสติกเอา แบบนี้ถ้าเวลาคุณเห็นภาพถ่ายรวมๆดูไว้นะฮะ อันนี้งานก๊อปแน่นอนนะฮะ อันนี้งานแท้ดูไว้นะครับ สีเป็นแบบนี้นะครับ มันจะรู้สึกแตกต่างนะครับ งานงานก๊อปยังไงมันก็จะทำแบบกระหลงโปงแน่นอนรู้สึกได้นะฮะ แต่งานแท้มันจะไม่ใช่นะครับ จำไว้นะครับ เป็นทริคแรกๆคือดูบาร์โค้ดนะครับ ถ้ามีผู้ขายนะครับ ขายอะไรก็แล้ว ขายอะไรก็ตาม ถ้าเขามีบาร์โค้ดโผล่ขึ้นมาให้สังเกตนะครับ บาร์โค้ดมันจะต้องมีตัวเลขแบบนี้นะฮะ ไม่ใช่ว่าตัวเลขอย่างนี้ คือ เส้นข้างล่างอ่ะ มันขีดตัวต่อตัว นะครับ มันจะไม่ใช่เส้นปะแบบเป็นฟอนต์นะครับ ผมรู้คุณก็ดูออกนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังจะเก็บภาคครอสหรือว่ายังทำการบ้านไม่ดี ดูคลิปนี้ไว้แล้วจำไปใช้ครับผม สวัสดีครับ